วันนี้ทำข้าวผัดกุ้งทานกันค่ะ เริ่มจากเจียวกระเทียมให้หอมๆนะคะ ใส่ไข่เป็ด 1 ฟอง ไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ แล้วก็ยีไข่ให้แตกออกจากกันค่ะ จากนั้นใส่กุ้งสดที่เราผ่าหลังไว้หางดึงเส้นดำออกนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้กุ้งพอสุกค่ะ ตามด้วยหัวหอมใหญ่ค่ะ ผัดให้หอมๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราใส่ข้าวที่เราแช่เย็นลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซอสปรุงรส เสร็จแล้วเราผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้ข้าวดีดตัวเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่ก้านคะน้าลงไปด้วยค่ะ ตามด้วยใบคะน้าค่ะ เปิดไฟแรงค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วใส่ต้นหอมซอยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะ ข้าวผัดกุ้งของเรา เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ ทานคู่กับน้ำปลาพริกอร่อยมากๆเลยค่ะ มาค่ะ ทานข้าวกันค่ะ